Welcome to TANABATA Festival.
ว้าว มันน่าสนใจมากเลยนะ เทศกาลนี้เกี่ยวกับอะไรอ่ะ
มีมันเป็นตำนาน
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโอริฮิเมะผู้ซึ่งเป็นเจ้าหญิงทอผ้า และฮิโกโบโยชิ ผู้ซึ่งเป็นคนเลี้ยงวัว พวกเขามีความสุขมากจนละเลยหน้าที่ของตน พระราชาเทนเต้จึงโกรธมากพรากพวกเขาทั้งสองออกจากกันตลอดกาล ในที่สุด พระราชาเทนเต้ก็รู้สึกสงสารโอริฮิเมะ เขาจึงอนุญาตให้ทั้งคู่มาพบกันได้ในวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด ของทุกปี
ทุกวันนี้ชาวญี่ปุ่นจึงเฉลิมฉลองเทศกาลนี้ เพื่อเป็นการระลึกถึงความรักของทั้งคู่
พวกคุณเฉลิมฉลองเทศกาลนี้กันอย่างไรอะคะ
พวกเราจะสวมสวมชุดยูคาตะ และก็ประดับบ้านเรือนด้วยต้นไผ่แล้วพวกเราก็จะเขียนพรลงบนกระดาษ แล้วก็จะนำไปแขวนที่ต้นไผ่ และในตอนเที่ยงคืน พวกเราก็จะนำกระดาษขอพรไปเผา เพื่อให้คำอธิษฐานนั้นเป็นจริงค่ะ
ว้าวนั่นมันเจ๋งมากเลยนะ ขอพวกเราร่วมทุกคนด้วยป่ะ
แน่นอน ไปลุยกันเลย
君を見てるといつもハートドキドキ、揺れる想いはマシュマロみたいにふわふわ。いつも頑張る君の横顔ずっと見てても気づかないよね。夢の中なら二人の距離縮められるのにな。ああ神様お願い、二人だけのドリームタイム。
Okay, do you know TANABATA Festival in Japan?
Uh, yeah, I think I do. Is it on the seventh of
Oh.
uh, July?
Yes, yes. Okay, and what do you think about this festival?
Um, it's probably pretty cool.
Okay, and if you can make a wish, what do you
If I can make a wish. Ah, let me think.
I wish that I could speak Thai.
That's it.
That's it? Yeah.
Okay, thank you very much.
Thank you. ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่รู้จักวัน TANABATA ดีไหม
อ่ารู้จักค่ะ
เออพี่รู้สึกยังไงกับเทศกาลนี้บ้างคะ
รู้สึกว่าเป็นเทศกาลที่น่าสนใจนะของญี่ปุ่นอืมเป็นที่เคยเรียนมาอย่างเงี้ยมันเป็นของเดือนเดือนเจ็ดอะเออแล้วมันพี่ว่ามันมีความน่าสนใจเราเป็นคนไทยอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราไม่ค่อยรู้วัฒนธรรมของเขาใช่ป่ะหมายว่าน่าจะมีการแลกเปลี่ยนเนี่ยน่าจะดีนะพี่ว่า
ถ้าพี่ขอพรได้พี่อยากจะขอพรอะไรคะ
อยากขอพรเหรอขอให้เอาอีกแล้วประเทศชาติไม่ค่อยมีเรื่องแบบที่ทำร้ายประเทศมากกว่านี้แล้วกันขอให้โลกหายร้อนแล้วกันพี่กลัวโลกแตกมากเลยช่วงนี้
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
一一心の奥深く何も響かなかったサンチュアリにヒット気がついちゃったから戻れない。一触即衝撃発してどこまでもね一緒に行こうよ。でロックロック音のある津波誘い合う。落としたビッグ俺とスティック全然問題ない。同じその中にいるそれが実は来て。